คลิปเสียงนะครับ MTX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมคันนี้ คันนี้มีเล่มกับสำเนาบัตรนะครับเป็นเล่มส้มนะครับ เลขตรงนะครับ เล่มส้มเลขตรงนะครับผม ล้อเป็นล้อเหล็กนะครับทำสีนะครับผม ทำสีใหม่นะครับไม่ผุแน่นอนครับ เป็นสีใหม่นะครับ ยางใหม่นะครับผม สภาพสดๆนะครับไม่ได้ล้างนะครับยาง นะครับยางใหม่นะครับ ยางหุ้มโช้คเป็นแท้นะครับตาช้างแท้ครับผม ชุดสีแท้ทั้งคันนะครับ ถังทำใหม่นะครับ ครับเครื่องเดิมๆนะครับผม ยังไม่ได้ล้างนะครับ สภาพเดิมๆสดๆนะครับ รถใช้งานนะครับ นะครับคำเตือนยังอยู่นะครับผม นี่ครับ เฮ้ยหลังแท้นะครับ เดี๋ยวไล่ระบบไฟนะครับคันนี้ ครับ ฝังโซ่มีนะครับผม หลังโซ่มีนะครับ ล้อหลังทำสีเหมือนกันนะครับ ทำสีทองนะครับผม โซ่สเตอร์ยังเต็มอยู่นะครับ โซ่สเตอร์เต็มนะครับ เครื่องมีซึมอยู่แกน แกนเกียร์นะครับแกนเกียร์แกนสตาร์ทไม่มีเชื่อมนะครับผม แกนสเตอร์ไม่เชื่อมนะครับ นี่นะครับผม ฟังเสียงเครื่องนะครับ จุดเดินเบานิดนึงครับ เครื่อง เครื่องยังโอเคนะครับ สภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ